ต่อไปเป็นหัวข้อในเรื่องของการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องนะครับ เป็นเอกรูปไม่ต่อเนื่องนะครับ มาดูบทนิยามของเอกรูปไม่ต่อเนื่องนะครับ ให้ x เนี่ยนะครับเป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องนะครับ เน้นเลยนะครับว่าไม่ต่อเนื่อง ถ้าค่าที่เป็นไปได้ ค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่ม x นะครับ มี x 1 x 2 x 3จนถึง xn เนี่ยนะครับ แล้วการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เนี่ย จะเป็นการแจกแจงเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่องเน้นนะครับ ไม่ต่อเนื่องเมื่อไหร่ครับ เมื่อถ้าเราดูความน่าจะเป็นนะครับของ x เท่ากับ xi ซึ่ง xi ก็คือ ค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ แล้วมีค่าความน่าจะเป็นเป็น1ส่วน n เท่ากันหมด เน้นนะครับว่าเท่ากันหมด ถ้าเมื่อไหร่เท่ากันหมดนะครับ เท่ากันทุกค่าที่เป็นไปได้มีความน่าจะเป็นเท่ากันหมดนะครับสำหรับทุกนะครับ i นะครับเป็นสมาชิก 1 2 3 ไปจนถึง n นะครับตามค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมด ถ้าเท่ากันจะเรียกการแจกแจงแบบนั้นแบบนี้ว่าเป็นเอกรูป การแจกแจงเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่องทันทีนะครับ เพราะนั้นจากบทนิยามชัดเจนมาก จากบทนิยามชัดเจนมากว่า จะเห็นว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเนี่ยจะเป็นการแจกแจงเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ย เมื่อการเกิดค่าแต่ละค่าที่เป็นไปได้ตัวแปรสุ่มเนี่ยมีความน่าจะเป็นเท่ากันนั่นเองนะครับ เน้นเลยว่ามีความน่าจะเป็นเท่ากันนะครับ ทั้ง ค่าที่เป็นไปได้ทุกค่านั่นเองนะครับ มีความน่าจะเป็นเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ในการทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรง 1 ลูก 1 ครั้งนะครับ 1 ครั้งนะครับ ให้ตัวแปรสุ่ม x คือแต้มบนหน้าลูกเต๋านะครับ เพราะฉะนั้นแต้มบนหน้าลูกเต๋าก็มีหน้า 1 ถึงหน้า 6 นั่นเอง นะครับ หน้า 1 ถึง 6 นะครับ จงพิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงแบบเอกรูปไม่ต่อเนื่องหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูนะครับ พร้อมทั้งเขียนการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ในรูปของตารางกราฟ เพราะนั้นเขาต้องให้ แสดงออกมา 2 อย่างคือในรูปตารางกับในรูปกราฟ อันนี้คือการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับ แล้วก็ให้พิจารณาว่าเป็นเอกรูปต่อไม่ต่อเนื่องหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูที่ความน่าจะเป็นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อน เรามาดูก่อนว่าค่าที่เป็นไปได้ ของอะไรครับ ค่าที่เป็นไปได้ ของตัวแปรสุ่ม x ตัวนี้ก่อน ตัวแปรสุ่ม x เนี่ยเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าคือ แต้มนะครับแต้มนะครับบนหน้าลูกเต๋าเพราะฉะนั้นแต้มบนหน้าลูกเต๋า ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x ก็คือแต้มที่เป็นไปได้บนหน้าลูกเต๋าก็คืออะไร1 2 3 4 5 และ 6 นั่นเองถูกไหมครับอันนี้คือค่าที่เป็นไปได้สำหรับ ทุก x เป็นสมาชิกของเซต1 2 3 4 5 6 เพราะนั้นเราก็เขียน x ไปเลยว่า x เล็กนะครับก็จะมีโอกาสเป็นสมาชิกของ1 2 3 4 5 6 นั่นเองนะครับจะได้ว่าอะไร จะได้ว่า ความน่าจะเป็นเพราะนั้นเรามาดูความน่าจะเป็นของ ตัวแปรสุ่ม x เท่ากับ x เล็กก่อน ก็คือความน่าจะเป็นของอะไรกำหนดสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมาก่อน ก็คือความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่ม ที่ลูกเต๋าเป็นไง ของตัวแปรสุ่ม x ก็คือที่ลูกเต๋าขึ้นหน้า ขึ้นแต้ม x แล้วกันขึ้นแต้ม x x เล็กนะครับ x เล็กเพราะนั้นเนื่องจากลูกเต๋าเนี่ยมีทั้งหมดกี่หน้า 6 หน้าเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะขึ้นหน้าแต่ละหน้าคือ1ก็มีโอกาสเป็น1ใน6ถูกไหมครับโอกาสที่จะขึ้นหน้าแต้ม2ก็คือ1ใน6เหมือนกันหมดเลยแต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม6ก็คือมีโอกาสที่จะขึ้น หน้าต่างๆเนี่ยก็คือ1ใน6ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากลูกเต๋าเนี่ยมันเที่ยงตรงเนาะ ลูกเต๋าเที่ยงตรง ลูกเต๋าเที่ยงตรงจะได้ว่า p อะไร p แต่ละค่าเลยนะครับ p x เท่ากับ x เล็กเนี่ยก็จะเท่ากับอะไรหมดเลย1ส่วน6นะครับทุกความน่าจะเป็นเลยไม่ว่า x จะเป็น1 x จะเป็นตัวอะไรนะครับ2หน้า1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5และหน้า6ขึ้นแต้มตามนั้นเลยครับแต้มหน้า1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5หน้า6มีค่าเป็น1ส่วน6หมดเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอะไรครับ เราสรุปได้ยังมีความน่าจะเป็นเป็นไงกันหมดเลยเนี่ย เท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ยเท่ากันหมดเลย เท่ากันทุกความน่าจะเป็นทุกแต้ม นะครับเพราะนั้นการแจกแจงนะครับการแจกแจง ความน่าจะเป็น การแจกแจง ความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่ม x แปรสุ่ม x ก็คือตัวแปรสุ่มในข้อนี้ เป็นไงครับ เป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องถูกไหมครับเพราะอะไรเหตุผลง่ายๆทำไมถึงเป็นเพราะว่า เท่ากันใช่ไหมครับเพราะนั้นเท่ากันก็เลยกลายเป็นการแจกแจง เป็นการแจกแจง แบบ เอกรูปแบบไม่ต่อเนื่อง เอกรูปไม่นะครับไม่เห็นเลยนะครับว่าไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับไม่ต่อเนื่องแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีความน่าจะเป็นเท่ากันหมดเลยนะครับ ทั้งขึ้นแต้มต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้แสดงนะครับ หรือเขียนแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ในรูปของตาราง เพราะฉะนั้นเรามาเขียนในรูปตาราง เพราะฉะนั้น x เล็กประกอบด้วยอะไรบ้าง x เล็กก็คือค่าความน่าจะเป็นทั้งหมดเลยก็มี 1 2 3 4 5 6 เพราะฉะนั้นช่องแรกข้างบนเขียน ความน่าจะเป็นค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x นะครับ แล้วก็ตารางที่ 2 ข้างล่าง ก็จะเป็นความน่าจะเป็น ซึ่งความน่าจะเป็นเมื่อกี้เราพูดแล้วว่าเป็น1ส่วน6เท่ากันหมด เพราะฉะนั้นเราก็ใส่อะไรไปหมดเลย1ส่วน6นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าอันนี้เป็นการแจกแจงเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่องนี้เป็นไงกันหมดเลย เท่ากันหมดเลย ขอเน้นอีกครั้งหนึ่ง ค่าความน่าจะเป็นเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นเรียกว่าเอกรูปไม่ต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นเราก็เอา สามารถแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นะครับในรูปของกราฟได้นะครับ ซึ่งข้างล่างก็คือตัว x นะครับแกนนอนนะครับ แกนนอนคือค่าของ x เล็กก็คือค่าที่เป็นไปได้ และแกนตั้งก็คือค่าของความน่าจะเป็นนะครับ ก็คือ x p x เท่ากับ x เล็ก นะครับ เพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นที่จะเป็นไปได้ก็มีแค่1ส่วน6ค่าเดียว เราก็เขียนสเกล1ส่วน6ค่าเดียว แล้วก็ข้างล่างก็คือค่าที่เป็นไปได้ก็มีอยู่ 1 2 0 1 2 3 4 5 6นะครับ0ไม่มีนะครับ มี 1 2 3 4 5 6งั้นค่าของ1นะครับ ถ้าเราพลอตจุดลงไปนะครับ เป็นกราฟนะครับ ก็จะเป็นจุดคือ 1 คู่อันดับ 1 1ส่วน6นั่นเองถูกไหมต่อไปก็จะเป็น 2 1ส่วน6 3 1ส่วน6 4 1ส่วน6 5 1ส่วน6และ 6 1ส่วน6เป็นไงครับ เป็นเหมือนถ้าเรา วัดดูนะครับ มันก็จะเป็นแนวตรงเลยใช่ไหมครับ เพราะค่ามันเท่ากันหมดก็ อยู่บนระนาบเดียวกันถูกไหม ตรงตำแหน่งคือ1ส่วน6หมดเลยนะครับ อันนี้คือการเขียนกราฟในรูปของการแจกแจงความน่าจะเป็น แล้วก็ เขียนในรูปของตารางแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เนี่ยจะเป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องหรือไม่เนี่ยให้ดูว่าถ้าเกิดความน่าจะเป็นของมันเป็นไงครับ ของทุกค่าเนี่ยของค่าที่เป็นไปได้เท่ากันหมดเลย แสดงว่า ตัวแปรสุ่ม x ตัวนั้น หรือตัวแปรสุ่มตัวนั้น เป็นการแจกแจงเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ